ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอ ใช่ไหม ทุกคนต้องการ ตอนนี้ทุกคนต้องการ เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
ได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอ ใช่ไหม ทุกคนต้องการ ตอนเนี้ยทุกคนต้องการ ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้าย เดี๋ยวออกซ้าย ออกซ้ายแล้วพี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทุกๆช่องทางของ นาดีดี.คอม ไว้ด้วยนะคะ